ทราบไหมว่ากาแฟเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากแค่น้ำมันเท่านั้นครับดังนั้นตัวของกาแฟไม่ได้มีแค่เป็นเครื่องดื่มที่ใช้ในการกระตุ้นเรื่องของร่างกายอย่างเดียวครับแต่ยังมีมิติในเรื่องของการดูแลสุขภาพ NUTRA Coffee เป็นหนึ่งในตัวของกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพจากการที่มีตัวของสารอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายถูกจัดแบ่งเป็นหกไลฟ์สไตล์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ NUTRA Coffee M ซึ่งเป็น Coffee หรือกาแฟที่ช่วยดูแลเรื่องของคุณผู้ชาย NUTRA Coffee Collagen เป็น Coffee ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลคอลลาเจนครับ NUTRA Coffee S เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องของรูปร่างครับตัวของ NUTRA Coffee E เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพสายตาครับ NUTRA Coffee บี เจ เป็น Coffee ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลกระดูกแล้วก็ข้อครับและสุดท้าย NUTRA Coffee Mem เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพสมองครับ